จะสมัครอะไร
คนไหนหรือ
จะสมัครอะไรหรือ
สองเก้าศูนย์อ่ะ
เก้าศูนย์อ่ะ
ไหนหรือท่าน
อยู่แล้วก่อนนั้นเขาอยู่
ข้าถามอ่ะ
เขามากับผู้หญิงที่ท่านให้ข้าไปตบเขา
ไหนหรือท่าน
ผู้หญิงที่ข้าท่านไปตบเขาเขาไม่อยู่แล้ว
ไม่แข็งแรงอย่างนั้น
ท่าน
ใช่แล้ว
โอ้ว่าไงสหาย
โอ้ยท่านต้องการบัตรทองแหวนไหม
ข้าไม่ต้องการละท่านขอบใจท่านมาก
ท่านกีกี้เมื่อกี้มีคนมาถามหาท่านด้วยนะ
ใครหรือ
ที่ใส่หัวใส่หัว
โอ้แล้วเขาไปไหนแล้วล่ะ
เขาบอกว่าท่าน
มีมีดกับ
เขาบอกว่าท่านเลดเขาเขาขี้เกียจรอแล้ว
อืมไม่เป็นไรไว้วันอื่นแล้วกัน
ท่านนี่
เมื่อกี้เขาไปยิงเจ้าที่สุสานมั้ง
โอ้ใช่คนนี้ไหมไอ้หนู
เออเจ้าเห็นข้าไหม
ข้าเห็นสาย
ไอ้แจ็คไอ้แจ็ค แจ็คเห็นข้าไหม แจ็ค
เขาไม่เห็นใครเลย
ไอ้หนู ไอ้หนูน้อยตัวอ้วนมานี่สิ ใช่คนนี้ไหมที่อยู่ในธนาคารเนี่ย ด้านในเข้าไปดูสิว่าใช่ไหม
เจ้าแอบอะไรเนี่ย
โอ้ข้ารอธนาคารเปิดเฉย
ๆอ้าว
เอาละ
ท่าน
ใช่ไหม
ได้ยิน
ท่านท่าน
บาเตียนบอกไอ้
ๆอะไรอีก
มาไงหรือ
บาเตียน
ท่านจัสตินอะไรยินนะ
เจ้าเห็นเจ้าแจ็คไหม
ที่หน้าหรือเปล่า
ท่านจำคนผิดแล้วล่ะ
เจ้าเห็นข้าหรือเปล่า
ไม่น่า
ข้าเห็นนะท่านท่านอยู่ไหนหรือข้าไม่เห็นท่านแจ็คนะ
สหาย
ข้าไม่เห็น
มีใครได้ยินข้า
ข้าไม่เห็นท่าน
ข้าไม่เห็น
ข้าได้ยินแต่ข้าไม่เห็นตัวเจ้าอ่ะ
ไอ้แจ็คได้ยินข้าไหมแจ็ค แจ็ค ไปไหนวะ
อืม อืม อืมอืมอืมทำอะไรไอ้หนูข้าไว้
มีใครได้ยินข้าหรือเปล่า
ข้าได้ยิน
ทำอะไรไอ้หนูข้าไว้
เฮ้ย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 
ไอ้หนูไอ้เจ้าหนูไอ้เจ้าหนูมานี่สิ
ใครทำอะไร
โอ้ขออภัยหนู ลงไปเดี๋ยวนี้ไอ้นางเอ๊ะ เอ๊ะทำอะไรเด็กข้าไว้
เจ้ารุนแรงจัง สหาย
อืม
เอาล่ะถ้าไม่มีตังค์พอดีน่ะพันหนึ่งจบเรื่องจบไหม
อะไรหนู
ปล่อยข้า
มานี่
ปล่อยข้า
ตามข้ามา
ปล่อย
เงียบเงียบ
แจ็คได้ยินข้าไหมแจ็คเอ็งเอาบัตรอันนี้ให้ข้าหน่อยสิไอ้เจ้าแจ็ค
บัตรอะไรหรือ
ใครเห็นตัวไอ้แจ็คบ้าง
เจ้าจะบัตรอะไรสหาย
บัตรโครกเสื้อคลุมน่ะเสื้อคลุม
โรกเดี๋ยวข้าเอาให้ก่อน
ข้าว่าด้านนอกคนมาเยอะน่ะออกไปด้านหลังได้นะหลังร้าน
เอ๊ะอะไรหนูตามข้ามาท่านจะเอาใช่ไหมถ้ามาที่ข้าก่อน เดี๋ยวข้าให้ก่อนแล้วท่านก็ไปเอาจากที่แจ็คเข้าใจไหม
นี่มันคุ้นๆนั่นเนี่ยเหมือนมีใครเคยหนีมาตรงนี้
เฮ้ยเจ้าเห็นตัวข้าหรือเปล่า
ข้าไม่เห็นสหาย
ข้าไม่เสียอะไรเลยอ่ะ
ข้าไม่เห็นเอาละเอาละเดินมานะเดินมานะสหาย ข้าไม่เห็นใครเลยเอ้ยข้าเห็นแต่ว่าข้าไม่เห็นเจ้า
โบสถ์ด้านหน้าหรือเปล่าน่ะด้านหน้ามีโบสถ์นะ
ได้เลย นานูเลยใช่ไหมไกลไปเข้ามาโบสถ์นี้ดีกว่า
เอาบทนี้ดีกว่า
ปล่อยข้าไปเถอะ
เขาไม่ใช่ โบสถ์นะเขามันเป็นเรือนหอหรือเปล่า
ไม่ต้องยุ่ง
โอ้ไข่ท่านแล้วท่านแจ็คสหาย
แจ็คข้าเห็นเจ้าแล้วล่ะ
เจ้าวิ่งไม่รอเลยอ่ะ
ข้าไม่เห็นทำไมข้าไม่เห็นทำไมข้าไม่เห็น
ไม่ใช่ข้าไม่รอ
เจ้าไม่รอข้าเลยอ่ะ
ข้ารอท่านแล้วสหาย
นะข้าไม่ตายเจ้าไม่เจ้าไม่รอข้าเลยอ่ะถ้าบอกรอข้าด้วยรอข้าด้วยนะ
เข้าไปสุสานใช่ไหมท่านพวกหมีน่ะใช่ไหมสหายไอ้หนู
ได้แล้วล่ะ
น่าใช่แล้วมันไล่ยิงเราอ่ะ
เอาเราเราด้านในดีกว่านะ
หมาป่าเนี่ยโอ้โอ้
แจ็ค
ไม่นางนี่มาทำอะไรอ่ะ
ไปเอาธนาคารให้ข้าหน่อยสิ
ท่านแจ็คท่านไปเบิกคล็อกให้กับจัสตินหน่อยได้ไหมจัสตินบอกฝากบอกข้ามา
เจ้ามานี่สิ
ข้าดีมาแล้วข้าดีมาแล้ว
เอาละดีเลย
เจ้ามา นี่สิไอ้กระบือของข้า
ล่ะอืม ไอ้หนูน้อย
เอ๊ะปล่อยข้าไปปล่อยข้าไปเถอะ
มานี่ อะไรปล่อยอะไร
ข้าไป
เอ๊ะ
ปล่อยข้าไป
ปล่อยอะไร
โน
เอ๊ะ
ไป โอ๊ย
เอ๊ะไอ้หนูกระทืบสิ
แล้วจะรังแกข้าไปถึงไหน
ลบลบลบเดี๋ยวข้าเองลบไป
เอ้ยตรงได้ตรงนี้
นั่นแหละอย่าเอาถึงตายนะไอ้หนู
โอ้อย่าเอาให้ตายล่ะ
ดีมากดีมากพอแล้วไอ้หนูพอแล้วพอแล้ว
เรียบร้อย
ไม่โดนสักทีมันไม่ดีขึ้นเลยท่าน
อืมเมื่อวานเจอข้าท่านหัวเราะอะไรฮะหัวเราะอะไรข้าเป็นสิ่งตลกกับท่านหรืออืมเอาเข้าขึ้นร้านอาหารไหมท่าน
แล้วแต่ท่านเลยนะ
ข้าว่าจะไป
ทำไม่ได้ทำไม่ได้มันทรมานเกินมัน
โอ้ข้าเห็นงูด้วยนะ
ไม่ปลื้ม
อาอาจอาจเป็นอาหารงูนะ
ข้าแค่ตกใจข้าแค่ตกใจที่ท่านวิ่งเข้ามา
นึกว่าจะให้ข้ากระทืบ
นั่งลงสิเอาละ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 อย่าไปไหนไอ้หนูหยิบปืนขึ้นมาสิเขาจะหนีถอยมานี่หืมท่านทำอะไรมานี่สิหันมาหาข้าสิหันมานี่เดี๋ยวนี้
เขาพวกไอ้ชุดดำ
เจ้าเป็นเด็กที่ทำอะไรอีกแล้วอ่ะ
เอาละท่านแจ็คท่านเคยเห็นแล้วใช่ไหมหนึ่งครั้ง
ข้าก็เห็นแล้ว
เอาละเอาละท่านเห็นนี่ใช่ไหมแม่นาง
ที่ไม่หญิงจุกมือเจ้าใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วล่ะ
ข้าอยากเห็นเป็นบุญตาจริง
ข้าเห็นแล้วหนึ่งครั้งอ่ะ
ภาพจำเดิมๆน่ะ
เอาเราปืนจ่อหัวเขาสิไอ้หนูเขาไม่ยอมทำละ
เตรียมเข้าไปซะ
ดีมากละเอาละทำซะแม่นาง
ดูจากชุดข้าก็รู้นะว่าข้าไม่เคยปราณีผู้หญิง
เดี๋ยวนี้นะ
เมื่อกี้พูดท่านพูดว่าอะไรนะท่านเจ้าชมพู
เจ้าจะติดเจ้าระวัง
ดูจากชุดข้า
นะ
ท่านก็น่าจะรู้ข้าไม่เคยปราณีผู้หญิง
โอ้โห
เอาละทำตามที่ข้าบอกท่านเคยทำไปแล้วทำซะแม่นางจูบมือข้าซะ
ข้าเคยบอกท่านแล้วว่าข้าไม่ยินยอม
จูบเดี๋ยวนี้
หรือไม่อยากจูบมือน่ะ
ขืนน่ะ
สาม สอง ไม่สะใจไม่มีใครได้ยินมีใครได้ยินไหมเมื่อกี้
ข้าไม่ได้ยิน
ข้าไม่ได้ยินเสียงลมยังดังกว่า
โอ้เอาละเอาละเอาละจูบข้าเหมือนวันแรกที่ท่านจูบมือข้าสิที่เพื่อนข้าได้ยินจนต้องร้องว่าโอ้โหเลยล่ะ
เขาวันนั้นมันเสียงดังแค่กว่านี้นะวันนั้นนะ
ใช่แล้วล่ะเอาละ
เลยอ่ะ
โอ้ มันว่า
เขาบอกมันติดหนูว่าแต่หนูได้พวกนี้ได้พวกเราหรือเปล่าอ่ะ
เสียงหนูร้องหรือเปล่า
ดูดดื่มนะท่านเอาละเชิญนะ
ให้โปรดปล่อยข้าไป
สามสอง
ท่านใจเย็นๆ
หนึ่ง
อย่าลุกเล่นเยอะ
และ
อยู่ว่าข้าไม่ปราณี
ให้เวลาข้าหน่อย
ข้าเตะผู้หญิงมานักต่อนักแล้ว
ข้ารู้ท่านใจเย็น
ๆจากชุดสหายข้าด้วยไม่เคยปาณีใครนะ
ข้ายอมแล้ว
จูบซะ ให้หนังมือหลุดติดออกมา
เอาล่ะเขาคงไม่ฟังเราแล้วล่ะสหายเขาว่าเราควรจะปลิดชีพเขาใช่ไหม
ไม่
ดูดเล็บขบของสหายข้า
ท่านว่าไงนะ
ข้ามีเล็บขบแต่ดูดเล็บขบออกมาให้หมด
โอ้ใจเย็นๆ
ให้ข้าโชว์มีดข้าหรือเปล่านะทีเดียวเลยนะปาด
เอาแค่ฝ่ามือก็พอ
ฝ่ามือนะท่าน
เขาว่าเล็บขบก็น่าสนใจนะ
โอ้
ใจเย็นๆท่านเขาเป็นผู้หญิงนะ
ข้าว่าข้าจะเอาหนอนนั่นแหละมาไว้บนมือ แล้วข้าก็จะเอาออกให้แม่นางจูบรอบหน้าถ้าเขายังทำร้ายคนในสายข้าอยู่เข้าใจไหม จูบซะ
โอเค
ท่านพี่
โอ้โห
ท่านพี่เขาเอามือซ้ายเขาจูบ
ดีเสียงชัดเลย
เริ่มนี้ข้าได้ยิน
เอาล่ะ
หญิง
ถ้ารอบหน้า
ใช้มือซ้าย
แม่หญิง อ้าวแม่หญิงร้องไห้เลย แม่หญิงอยากให้สายข้าจุ๊บคืนไหม แม่หญิงไม่ต้องร้อง
เขาอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวสายข้าจุ๊บคืนเดี๋ยวสายข้าจุ๊บคืน
นั่งลงสิ
โอ้
เสียงท่านท่านร้องไห้หรือท่านเขิน
โอ้โหจะต่อยข้าทำไมบาสเตียน
ว่าไงดิ
ให้สายข้า
ต่อยคืนน่ะ
สายข้าจุ๊บคืน
โอ้โหไอเด็กเวรเอ้ย
เย็น ข้าไม่เกี่ยว
เอาล่ะพ่อจ้านเอาปืนจ่อเขา
โว้เขาคงไม่ทำหรอก
โอ้ใจ
ข้าให้คนละหนึ่งพันเหรียญ
โอ้
ได้เลยเดี๋ยวเราไปแบ่งกันไป
เอาละ
สองขอสองพันได้ไหม
ก็นั่งลง
คนละห้าพันข้าคุยได้
คนละสองพัน
งั้นข้าเอาชีวิตเจ้าห้าพันคนเดียว
เขาว่า
ไอ้เจ้าคิดไหมเจ้าเพิ่มราคาไหม
แค่จุ๊บเองนะ
ท่านคิดว่าท่านจะทำอะไรท่านคิดว่าท่านเงินท่านมันซื้อข้าได้เหรอท่านพี่ข้ากระทืบข้ามาทั้งคืนแล้ว
เอาละ
มาก่อน
ง่ายๆ
คนละสองแปดห้า
เพราะว่าเงินต้องมาก่อนนะงาน
เอาละเอาละเอาละ
เอ้ย
ใครอนุญาตให้เธอไปไหนฮะแม่นาง
ข้าทำไปแล้วข้าทำในสิ่งที่ท่านต้องการไปแล้ว
เอาล่ะท่านบอกว่าท่านจะให้เงินของสหายข้าคนละพันท่านควรจะให้ซะ
ข้าไม่มี
โอ้
ท่านต้องให้เงินก่อนแล้วค่อยไปเข้าใจไหม
ข้าต้องขายของก่อน
ไม่นะเจ้าต้องเอาเงินมาก่อน
เจ้านี่ขัดขืนดีเป็นบ้าเลยเฮ้
โอ้
ข้าปิดชีพเลยไหม
อย่าเลยสหาย
ใจเย็นท่าน
ใจเย็นนะแต่มา
ให้เขาตายด้วยฝ่ามือข้าซะจะดีกว่า
เจ้าปิดชีพต้องมีคนจุมพิตหรือเปล่า
เอาละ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 
เงียบ
สหายข้าว่าเราไปกันเถอะ
เขาจะร้องไห้แล้วเนี่ย
เอาว่าแต่ตังพันหนึ่งอ่ะข้าอยาก
เอาละท่านทวงกันเลยนะ
โอ้ข้าก็อยาก
ท่านควรจะทวงนะ
ข้าอยากได้นะ
เอาตังค์มาซะ
โอ้นี่ท่านคงเขินสินะท่านสะอื้นแบบนี้
ท่านเป็นอะไรหรือแม่นาง
ไม่ไม่คันไอ้มันข้าหยุดเต้นยังไงน่ะ
เล็บขบมันอร่อยใช่ไหมล่ะ
ทำไมต้องรังแกข้าด้วย
ท่านไปไหนใครให้ท่านไปหรือ
เรียบร้อย
อืมยัง
ใครทำอะไรข้า
ตัวเล็กๆคนเดียว
เอา
ทำไมพวกท่านต้องรุมรังแกข้าด้วย
ท่านเป็นอะไรท่านร้องไห้หรือเฮ้ อย่ามาแหยมนี่แหละไอ้หน้านอนที่ข้าตามล่า
พันหนึ่งเจ้ายังไม่ให้ข้าเลยนะแม่หญิง
เอาละท่านทวงก็ได้เลยนะ
ข้าหิวอยู่นะ ข้าไม่ค่อยมีตังค์
เอาละข้าว่าเราควรจะแยกย้ายกันไป ตามหาสิ่งที่ขาดท่านว่าไง
ล่าสัตว์กันไหม
ข้าก็ว่าคิดงั้น
ข้าว่าเราเสียเวลากันมาเยอะแล้วล่ะ
ก็ว่าเราไปทำงานกันดีกว่านะ
ถ้าว่าเราไปทำเหมือง
ก็ว่าเดี๋ยวข้าจะไปตัดมงไอ้นี่เอาไว้
ไปดูก่อนมาด้วนอ่ะ
ไอ้อ้วนแกควรไปทำงานทำการบ้างนะไอ้เวนเอ้ยไอ้หนู
เมื่อกี้เมื่อกี้แกก็หายไปน่ะ
อ๋อ
เก็บปืนเก็บปืนเก็บปืน
พอดี ข้าวูบไปพักหนึ่งนะท่านเกือบเกือบหลับแต่กลับมาได้